ชาวเน็ตจับโป๊ะโตโน่สนิทสาวใหม่สองสัปดาห์ก่อน แต่เพิ่งหวานหวานกับณิชาอยู่หยกหยก หลังจากที่ได้ฟังคำบอกเล่าถึงสถานะความสัมพันธ์ของนางเอกสาวณิชาณัฐนิชาและนักร้องนักแสดงโตโน่ภาคินว่า สถานะของทั้งคู่ห่างกันและโตโน่ก็ไปสนิทกับสาวใหม่ ล่าสุดในโซเชียลได้ย้อนภาพในตอนที่โตโน่และณิชาได้เดินทางไปที่เชียงใหม่ บ้านเกิดของฝ่ายหญิงเพื่อเยี่ยมสมาชิกตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก โดยคุณแม่ของณิชาได้โพสต์ภาพที่แสนจะน่ารักและอบอุ่นนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา พร้อมแคปชั่นว่าหลานคนแรกของบ้านมีแต่คนรุมรักน้องลัน ขอบคุณอานิชาลุงโตโน่ บินมารับคนหลานถึงเชียงใหม่ ซึ่งในสัมภาษณ์ของผู้จัดการส่วนตัวระบุว่า โตโน่ได้เริ่มสนิทกันกับฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ช่วยในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้าที่จะสนิทกันโตโน่และณิชานั้นห่างกันแล้ว ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่กระชั้นชิดมาก จนชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่ามีการนอกใจเกิดขึ้นหรือไม่ อย่างไรก็ตามคงต้องรอฟังจากปากของณิชากันอีกครั้งค่ะ